สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพิมอีกครั้งนะคะ และนี่คือภาษีอย่างย่อนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังจะมาคุยกันในเรื่องของรายได้ของยูทูบเบอร์เช่นเคยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราคุยกันไปแล้วเรื่องของรายได้จาก Google AdSense ใช่ไหมคะ รายได้ในเรื่องของการออกงานอีเวนต์นะคะ โชว์ตัวต่างๆ และวันนี้ค่ะอีกหนึ่งอย่างที่ยูทูบเบอร์ทั้งหลายนะคะ ได้รับงานนั่นก็คือการรีวิวสินค้าแล้วก็รับงานจากสปอนเซอร์นั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวิธีการคิดค่าใช้จ่ายคำนวณค่าใช้จ่ายนั้นนะคะเขาคำนวณกันยังไงค่ะ สำหรับการรีวิวสินค้านะคะ หรือว่าการรับงานสปอนเซอร์เนี่ยก่อนที่เราจะรู้ได้ว่าของเราอะเป็นรายได้ประเภทไหน มันต้องแยกลักษณะประเภทงาน และก็ขอบเขตของงานก่อนนะคะว่าเราอะรับผิดชอบงานแค่ไหน สมมุติว่าวันนี้เรารับงานมา 1 อย่าง แล้วเขาให้เราแค่ ถือสินค้าโชว์ใช่ไหมคะ ถือสินค้าโชว์โพสต์ลง Facebook แฟนเพจส่วนตัวหรือว่าอาจจะเป็นการเขียนบล็อกรีวิวสั้นๆ แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นลักษณะงานแค่นี้ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะคะ ใช้แรงตัวเองใช้มันสมองตัวเองแล้วก็โพสต์ลงช่องทางแค่นี้ธรรมดา แบบนี้ถือเป็นการจ้างงานประเภทการรับจ้างทั่วไปนะคะ ก็เป็นเงินได้ประเภท 40 วงเล็บ 2 ค่ะ แล้วก็หักค่าใช้จ่ายนะคะ ได้แค่ 50% ไม่เกิน 100,000 บาท แต่ถ้าในอีกมุมหนึ่งเรารับงานมา แล้วเราต้องมีการทำเขาเรียกว่าทำ production ใช่ไหมอาจจะเป็นการทำละครสั้นเพื่อที่จะ present สินค้าตัวนี้ มีการจ้างคนตัดต่อ มีการจ้างทีมงาน จ้างช่างไฟ จ้างทีมถ่ายคลิปวิดีโอ แบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นรายได้ประเภท 40 วงเล็บ 8 ซึ่งอาจจะเป็นรายได้ในส่วนของค่าบริการรับลงโฆษณาต่างๆนะคะ ก็จะสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงแล้วก็สมควร ซึ่งถ้ามันเป็นกรณีที่เป็นของ 40 วงเล็บ 8 แบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมนะคะ จะทำบัญชีนะคะ รับจ่ายเงินสด แล้วก็อย่าลืมเก็บเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับการรับงานนั้นๆ เพื่อที่จะเป็นหลักฐานในการยื่นเสียภาษีด้วยค่ะ สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่อง Channel ภาษีอย่างย่อ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจนะคะ ภาษีอย่างย่อในส่วนของ Facebook ให้พิมพ์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ และใครที่มีคำถามนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ